การจะหลุดพ้นจากกิเลสอาสะวะจะต้องลงมือปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเท่านั้นจะสวดมนต์อ้อนวอนอย่างไรก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้หรือแม้จะมีความรู้ในทางทฤษฎีหรือปริยธรรมมากมายเพียงใดแต่ก็ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันว่า จะช่วยให้เรานะพ้นทุกข์ได้อย่างไรก็ตามการศึกษาธรรมะทั้งทางด้านปริยัติและปฏิบัติก็ยังเป็นสิ่งที่จะต้องศึกษาควบคู่กันไปเพื่อให้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งในประธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะการศึกษา และถ่ายทอดความรู้ได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์เป็นการรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่โลกต่อไปได้ยาวนานจึงควรทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปโดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง เป็นหนทางที่จะนำไปสู่การเข้าถึงทรรได้ดีที่สุดในพุทธชัยมงคลคาถาบทที่สามได้พนานาพุทธคุณเอาไว้ว่านาราคิริงขชวรังอติมัตตภูตังทาวะคิจักกมสนีวสุทารุนันตังเมตัมบุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตจะสะปวัตเตชยมังคลานิพระผู้มีพระภาคเจ้าจอมุนีได้ใช้ชนะต่อช้างตัวประเสริฐชื่อนาราคีรีซึ่งเป็นช้างตกมันสุดแสนที่จะทารุณร้ายกาดเด่นน้าพระเมตตา ด้เดชแห่งชัยชนะของพระพุทิเจา้านั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่ท่านพระบรมศาสดาของเราทรงมีมหากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายพระทัยที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและปรารถนาดีนี้เนี่ยไม่ใช่บังเกิดขึ้นเพียงโจ่วครั้ง ชั่วคราวหรือเพียงพบชาติใดชาติหนึ่งเท่านั้นนะจ๊ะแต่มีสืบเนื่องกันมายาวนานนับพบนับชาติไปทัว่วจนถึงวันที่พระองค์ท่านได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจา้าผู้เป็นที่พึ่งของโลกทรงมีใจเสมอกันทั้งต่อบุคคลที่มาปทุสร้าย หรือมาเคารบบูชาพระองค์ทรงมีหาัายถยใสสะอาดบริสุทธิ์ดุดห่วงมหานบที่ให้ความชุ่มชําเย็นแกสปรปสัตว์ทั้งหลายดุดท้องนาภาีิกว่างใหญ่ไพศาลให้สุกุณาได้เริงร่าโผบินไฟ ไม่ตั้งอยู่ในน้ำพืชไม่งอกบนหินล้วนๆหมู่นอนไม่ดำรงอยู่ในยาพิษฉันใดความโกรธก็ย่อมไม่มีแก่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าจันนั้นเพราะพระองค์มีแต่เมตตาธรรมพืน้นดินน้ำไม่หวั่นไหวต่อของหนักของเน่าเหม็นทุกอย่างสมุทรสาคร กว้างใหญ่ไพศาลประมาณไม่ได้และอากาศไม่มีที่สุดฉันใดพระพุทธเจ้าก็มีมหากรุณาอนหาประมาณไม่ได้ฉะนั้นในสมัยพุทธกาลมีเรื่องตัวอย่างที่พระจอมุนีทรงได้ชัยชนะช้างนาราคิรี ด้วยกระแสแห่งเมตตาจิตอันหาประมาณมิได้ซึ่งนับเป็นหนึ่งในชัยยมงคลคาถาที่พระองค์ทรงได้ชัยชนะเรื่องก็มีอยู่ว่าสมัยหนึ่งพระเทวทัตมีความปรารถนาที่จะปกครองสงเองขาดความเคารพในพระพุทธเจ้า จึงได้ทําการครบหากับพระเจ้าอาชาสัตรูแล้วก็ทําสัญญากันว่าถ้ามหาบพิตรโปรงงบะชนพระบิดาแล้วเป็นพระราชาอัตมาภาพก็จะปรงบระชพรพระพุทธเจ้าแล้วก็จักเป็นพระพุทธเจ้าพระเทวทัตเข้าไปในโรงช้างได้สั่งคนเลี้ยงช้างว่า ให้ช้างนาลาเคียรีดื่มเหล้าถึงสิบหกม้อและปล่อยไปในเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสเสด็จไปบินนบาตในกรุงราชครึเมื่อช้างถูกมอมเล่าจึงเกิดอาการเมามาอย่างหนักเป็นช้างตกมันดุร้ายกรเดี่ยวกราด ไม่มีใครสามารถจะห้ามอยู่ได้พอาะถูกปลอยออกจากโรงช้างมันก็วิ่งตรงไปตามถนนขณะนั้นพระบรมศาสดาสเสด็จเข้าไปในกรุงราชกฤชพร้อมกับภิกษุห้0รลูกทรงพระดำเนินมาถึงตรอกนั้นช้างได้ชูงวง วิ่งรีไปทางที่พระพุทธองค์เสด็จมาภิกษุสงที่ตามเสด็จมาด้วยเห็นหนึ่งนั้นเด็กกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระพุทธเจ้าค่ะช้างนราคิรีตัวนี้นะ่ะดุร้ายหยาบช้าข่ามนุษย์วิ่งเข้ามาตรอกนี้แล้ว ขอพระสุขตเจ้าจงเสด็จกลับเถิดพระผู้มีพระภาคเจ้ามิได้เสด็จกลับแต่ตรัสบอกว่ามาเถอดภิกษุเธอจะกลัวเลยพบชาตินี้นะ่ะไม่ใช่โอกาสไม่ใช่ฐานะที่บุคคลอื่นจะปรงชีวิตของตถาคตได้ เพราะพระตถาคตทั้งหลายย่อมไม่ปรินิพานด้วยความพยายามของผู้อื่นภิกษุสง์แม้จะเชื่อในพระดำรัสของพระบรมศาสดาแต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้จึงทูลขอร้องให้เสด็จกลับถึงสามครั้งแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสคำเดิมในขณะนั้น มหาชนต่างก็เรีบหนีขึ้นไปอยู่บนปรา,าสาทบ้างบนเรือนร้างบ้างบนหลังคาบ้างพวกที่ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสไร้ปัญญาก็พากันกล่าวว่าพระมหาสมณนะจะถูกช้างทำร้ายเอาส่วนผู้ที่มีศรัทธา ก็พากันชื่นชมว่าวันนี้อนุภาพของพระพุทธเจ้าจะปรากฏเลื่องลือพวกเราจะได้ดูการต่อยุทธของพญาช้างกับพระพุทธเจ้าบรรดาพระมหาสาวกทั้งหลายต่างการับอาศาัศรยาที่จะทรมานช้างนาราคิรีแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า การทรมานช้างนาราคิรีไม่ใช่วิสัยของเธอเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าแล้วทรงห้ามเสียขณะนั้นเองพระอานนท์ซึ่งจงรักและพักดีในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งนักเด็กก้าวออกไปยืนเบื้องพระพักของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยคิดว่า ขอช้างจงฆ่าเราเถิดเราจะสละชีวิตแทนพระพุทธองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสห้ามว่าอานอนท์จงหลีกไปถึงสามครั้งพระอานอนท์ก็หาได้หลีกไปไม่คงยืนขวางหน้าอยู่อย่างนั้นขณะเดียวกันพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงแผ่เมตตาไปยังช้างนาราคีรีช้างได้สัมผัสกระแสแห่งเมตตาธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าทำให้ส่งเมาเป็นปรตทิ้งลดง่วงลงแล้วค่อยๆเยือยย้องกลายเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้ายืนอยู่ตรงเบื้องพระพักของพระพุทธองค์ด้วยความเรื่อมใส ระสัมมาสมัมพุทธเจา้าก็ทรงยกพระหัตถ์ขวาล,ลูบกระพองช้างนาลาเครีพรางตรัสก,กับช้างว่าดูก่อนคุณชรเจ้าจะเข้าไปหาพระพุทธเจา้าด้วยจิตที่คิดจะฆ่าอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ในอบายผู้ฆ่าพระพุทธเจา้าจากชาตินี้ไปสู่ชาติหน้า จะไม่มีสุขติเลยเจ้าจงสั่งเมาแล้วก็อย่าประมาทผู้ที่ประมาทแล้วจะไปสู่สุขติไม่ได้เจ้านี่แหละจักทำโดยประการที่จักไปสู่สุขติได้ดูก่อนช้างนาราคีรีเจ้านี้เนะ่เป็นเดรฉา,าน ได้มีโอกาสพบเราตถาคตในครั้งนี้นะ่ะนับเป็นกุศลอย่างยิ่งตถาคตนี้นะี่ยอุปมาดังพญาช้างตัวประเสริฐประกอบเป็นเดชคุณของพระอระหันต์เป็นใหญ่ในสามโลกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเจ้าอย่าดูร้ายไล่ทิมแทงมนุษย์อีก จงมีเมตตายังใจให้สมมนัอยจะได้ประกอบโทษจงมันจเจริญเมตตาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อเจ้าสิ้นชีพแล้วก็จะได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ด้วยเมตตานุภาพอันไม่มีประมาณของพระพุทธองค์และช้างนาลคิรีได้ฟังเช่นนั้น ก็มีจิตชื่นชมสมนัตมาว่าหากเป็นมนุษย์ก็จะได้สำเร็จเป็นประโสดาบันแต่เนื่องจากเป็นสัตว์เดรัจฉานทำให้คลาดจากการได้บรรลุโลกุตรธรรมอันยอดเยี่ยมแต่ก็เป็นอุปนิสัยในภพชาติต่อไปแล้วช้างก็อองงวงรูปละอองธุรีประบาทของพระองค์ แล้วพ่นลงบนกระหม่อมของตัวย่อตัวถอยออกไปชั่วระยะที่ลายเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเดินกลับเข้าไปสู่โรงช้างและยืนหยุดตามปกติและนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาช้างนั้นก็ได้ชื่อใหม่ว่าช้างธนปาน มหาชนได้เห็นเมตตานุภาพของพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนั้นก็เกิดปีติสมนัต่างก็กล่าวสรรเสริญพระพุทธองค์ว่าชาวเราเอ๋ยช่างน่าอัศจรรย์จริงหนอคนบางพวกย่อมฝึกช้างละมา้าด้วยการใช้ท่อนไม้บ้างใช้ขอบ้าง ใช้แท้บ้างแต่พระพุทธเจ้าทรงทรมานช้างโดยใช้เมตตาธรรมเห็นไหมจ๊ะว่าการมาเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นการมาเกิดขึ้นเพื่อยังสันติสุขให้บังเกิดขึ้นแก่โลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายลงทรงอุบัติขึ้นเพื่อเปลื่องทุกข์ให้กับสบรรพชีวิต ถึงแม้ว่าบางพระชาติต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันก็ยอมจึงสมควรอย่างยิ่งที่เราน่ะจะยึดเอาพระองค์เป็นแบบอย่างในการสร้างความดีมันระลึกนึกถึงพระคุณอันไม่มีประมาณของพระองค์ที่ทรงประทานธรรมโอสถรักษาทุกข์ของมนุษย์ ให้หายจากความทุกข์ทรมานในสังสารวัตได้พบความสุขอันกเกษมเปรเยียบเสมือนสุริยาที่ทอฉายแสงให้กับสัพสัตว์ทั้งหลายให้ได้พบกับแสงสว่างในชีวิตการที่เราจะระลึกนึกถึงพระองค์ท่านได้ถูกตัวจริงก็ต้องลงมือประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในซึ่งเป็นพุทธภาวะเป็นต้นแหล่งแห่งความสุขและความบริสุทธิ์ที่จะทำให้เราหนาหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสท,ทั้งปวงได้ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออํำนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนประพุทธศาสนามีมหาสมบัติจกักรพรรดิตักไม่พร่องสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบรมีในชาตินี้บังเกิดขึ้นให้เป็นยอด กัลยาณมิตรของโลกให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธิม